กินอย่างเดียวใช่ไหม อ่านสวัสดีครับเดี๋ยวนู่นสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับโอ้ มันทำไมไม่ค่อยชัดเลยเอาชัดแค่นี้เลยครับผมมันเกิดอะไรขึ้นครับ
มั่ว
เกิดมัวไหมครับเพราะความมัวเอาไม่เป็นไรเอาซุกไว้ก่อน นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวนี้น้องดาด้านะครับผม จะมากินนมให้ดูนะครับอ้าว จะมากินนมให้ดูเนาะจะมาคุยเรื่อง แคลเซียมเนาะ ปกติบางคน บอกว่า ความสูงความเตี้ยเป็นกรรมพันธุ์เนาะบางคนก็บอกว่า ความเตี้ยความสูงเป็นกรรมพันธุ์เอ้าพูดเอาแคลเซียมผมไปไหนวะนี่เด้เนี่ยมาคุยเรื่องแคลเซียมมันนะครับนี่ครับ บางคนบอกว่าแคลเซียมกินได้เฉพาะคนโตนะครับจริงๆมันไม่ใช่เด้อครับ น้องดาด้าดูแคลเซียมตัวนี้นะครับ
ถือ ถือแคลเซียมเบอร์
มันเป็นแคลเซียมของกิฟฟรีนะครับ
น่าจะถือแคลเซียมเอออาจจะถือ
ถือขนาด600 มิลลิกรัมนะครับตัวนี้นะครับ
เออถือไว้เออถือไว้
มันจะช่วยเรื่องเพิ่มความสูงเพิ่มความแข็งแรงนะครับของฟันเด็กน้อยนะครับก็เพิ่มความสูงด้วยนะครับตัวนี้ครับ
ถือไว้ถือไว้
เขาจะมีวิตามินซีวิตามินดีด้วยเนาะแล้วก็มีทองแดงด้วยตัวนี้ครับผม มันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่านะครับส่วนใหญ่ว่า แคลเซียมของกิฟฟรีนนะครับ มันอาจจะเป็นเม็ดใหญ่เนาะนี่ครับ เม็ด600 มิลลิกรัมครับนี่ครับบางทีบอกว่ามันอาจจะติดคอเด็กน้อยเนาะ ของเด็กน้อยก็วันละ800 มิลลิกรัมขึ้นไปเนาะที่ร่างกายของเขาที่ต้องการนะครับแต่ว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงครับคือเราต้องเนาะ จริงๆแล้วมันกินไม่ได้กลัวเด็กจะติดคอใช่ไหมแล้วก็มีวิธีนะครับ แล้วก็นี่ครับเด็กจะกินนมอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็จะทำยังไงจะหย่ำก็คงไม่ใช่จะเคี้ยวก็คงไม่ใช่นะครับอาจจะมีขี้ฟงขี้ฟันติดแล้วก็ลองเอาสัก ครึ่งเม็ดก็พอเนาะ วันละเนาะ เติมให้เขาวันละ300 มิลลิกรัมเนาะนี่ครับหักครึ่งเลยนะครับ หักครึ่งเลยเอาไปไหนละตำแล้วเหรอ โอ้เอาใส่แล้วนี่
นี่ใส่
โอ้ตำแล้วเอาใส่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตำให้ดูเนาะมานี่ดูกล้องดูกล้องนู่นมีคนก็ชม800 900นะครับนี่ครับเนาะนี่ครับแล้วก็เอาใส่นี่ไงครับเอาใส่
แล้วก็ชมมาใคร
เอาสากกระเบือนะครับอะไรก็ได้ที่ตีมาเนี่ยครับ
ธีรชัยไวลุง
ตีกันไปให้มันแหลกให้มันมุนครับผม
บุกมือทักทายธีรชัย
ครับให้มันแหลกให้มันมุนนะครับนี่ครับเนาะ
มีปูด้วย
นะคือแหลกแล้วแหลกแล้ว แหลกแล้วแหลกแล้ว
มือทักทาย
เดี๋ยวเราจะเอานมเทใส่ ได้ไหม
ใครนั่นบุกมือ
มันมีน้ำเอาดื้อไปเอา
ทักทายเพื่อนเขาทักทายนะ
อย่างนี้ดีกว่าเราจะให้มัน เดี๋ยวนมนี่ผสมแล้วนะครับคือนมปกติเนาะจะนมอะไรก็ได้นะครับ บางคนจะนมจากเต้าก็ได้นะครับว่ากันไป นี่ครับแล้วก็นมเลงใส่แก้วที่มันสะอาดสะอาดเด้อนะครับ เนาะ เติมความสูงให้เด็กน้อยนะครับเพราะว่า อาจจะได้เป็นนางงามจักรยานก็ได้ครับผมเพิ่มความสูงเขาบอกความเตี้ยความสูงอาจจะเป็นกำพันส่วนหนึ่งเนาะ แต่เราต้องเพิ่มความสูงให้เขานะครับอันนี้คือนะ หมดแล้วครับนม หาแต่แนวเฮ็ดครับ
ติดอ่ะ ติดดัง
คือให้มันเกลี้ยงเกลี้ยงครับอ้าว เอาวางไปหมดนะครับเสร็จแล้วละลายหมดแล้วเนาะ แล้วก็เทให้เขา นั่นนะครับเรียบร้อยแล้ว เพิ่มความสูงให้เด็กให้ลูกให้หลานเนาะ
เบิ่งบักวิทย์ยังบ่เบิดเฮ้ยเอามาล้างมันอีกปีเป็นก้อนหลาย
มีวิตามิน เอาลิ้นเลียวก็ได้ตัวนี้เสร็จแล้วแค่นี้ครับเนาะเนี่ย
หลายเป็น
ตอนนี้ก็ทำให้ดูเฉยๆนะครับแต่ตอนนี้ดาด้าเขาน่าจะกินไปแล้วนะครับ เพียงแต่ผมหาเรื่องเอามาแบ่งปันเฉยๆส่วนหนึ่งบางคนบอกว่านี่แหละครับการแก้ปัญหาบอกแคลเซียมอาจจะเม็ดโตเม็ดใหญ่เด็กกินไม่ได้เนาะ แล้วก็ดัดแปลงใส่แบบเนี้ยกินได้ครับผมเนาะแล้วที่สิ่งที่ได้คือมันประหยัดสตางค์ของเรานะครับผมเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันแค่315 บาทเองนะครับ600 มิลลิกรัมมีต้อง60 เม็ดเนาะ พ่อแม่คุณปู่คุณย่าก็กินได้ด้วยนะครับเนาะ เอาผสมใส่นมนะครับแต่คุณปู่คุณย่าคุณพ่อไม่ต้องกินนมนะถ้าเป็นผู้ชายก็ไปให้ เองแล้วครับผม <laughs> เนาะ ถ้าเป็นเด็กก็ต้องใส่นมอย่างนี้นะครับผม แต่ถ้าคนไม่มีลูกไม่มีเอ้ยไม่มีเมียนะครับก็นมกล่องก็มีขายนะครับเนาะประมาณนี้ครับเนาะเอามาแบ่งปันกันนะครับ อาจจะขำๆสักนิดนึงเนาะ เห็นไหมครับเอ้าเห็นไหม บอกอย่ามายุ่งกับฉันนะครับนี่คือหลานน้อยครับเนาะ จะได้รู้ว่า มีญาติทำคลิปรินก็เอามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกให้หลานบ้างจะได้ใช้เองเนาะ
นี่หยัง
เนาะอ้าวเห็นไหมงอแงแล้วเนาะคือเสร็จสับไปแล้วเนาะเรื่องเพิ่มความสูงให้เด็กนะครับให้ลูกให้หลานนะครับ
ยังไง มันจะให้กินเนาะ
เนาะ ประมาณนี้เนาะ ไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วทักบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนู่นบ๊ายบายก่อนเลยนู่นบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน เดี๋ยวขออนุญาตทักทายคุณจิรภาคุณ คำนาตะวันเนาะโอ้จะไหนเนาะไอทิศเนี่ยคุณไก่สกาดำคุณปรูนะครับคุณวิริชัยรายลมนะครับอยู่ดีไม่แห้ง กันให้เก่าสู้ๆกันไปแล้วครับผมเนาะ หาแต่แนวเฮ็ดครับ
น้ำ
เนาะเพื่อจะไม่ให้มันเหงามัน ร้อนเนาะ มีกิจกรรมเล็กๆนะครับทำไป ได้แบ่งปันคนละเล็กคนละน้อยก็ยังดีนะครับเนาะไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย